เดี๋ยวมาดูตัวรุ่น จับหน้าว่างรุ่น3สายชมนะครับ อันนี้ได้ไกล5เมตรถึง10เมตรครับอันนี้ทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้เป็นระบบสั่นนะครับระบบสั่นแล้วก็ใส่หูฟังนะครับอันนี้เป็นรุ่น3สายครับ นะครับเสียงเงียบนะครับเสียงเงียบเดี๋ยวมาดูตัวขดลวด ครับนี่ครับ นี่ครับขดลวดครับ นี่ครับสี่ว่างนะครับ นี่นะครับเนี่ย มีระบบตัวเสียบหูฟังด้วยนะครับเนี่ยครับปรับช่องปรับอะไรมีหมดนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เท่ากับ iPhone นะครับ ขนาดกล่องเท่ากับ iPhone เลยนะครับ เป็นระบบชาร์จแบตนะครับ เท่าประมาณนี้เท่ากับ iPhone นะครับนี่ครับ โอเคครับสวัสดีครับ